กระทรวงสาธารณสุขเผยการประเมินสุขภาพจิตประชาชนจากผลกระทบไทยกัมพูชา พบมีความเครียดสูงและเสี่ยงทำร้ายตัวเอง ณ ขณะนี้ทางหน่วยงานได้ดูแลใกล้ชิดทั้งหมด นายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรารองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเผยว่ากรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทางหน่วยงานได้มีการตรวจประเมินสุขภาพจิตประชาชนประมาณ 1.3 แสนคน มีประมาณ 1% หรือ 1,200 คน พบว่ามีความเครียดสูงและเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะทำร้ายตัวเองได้ ซึ่งก็ได้มีทีมดูแลใจหรือว่า MCAT ดูแลเป็นรายบุคคลในกลุ่มนี้ กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในการทำร้ายตัวเองได้มีการส่งต่อให้พบจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนำไปสู่ภาวะที่รุนแรงเกิดขึ้น ส่วนกลุ่มที่มีความเครียดสูงพยายามมีกิจกรรมเป็นรายบุคคลหรือลดความเครียดและมีการเฝ้าระวังอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งทางด้านทีม MCAT และนักจิตวิทยาก็ได้มีการลงพื้นที่ดูแลเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเครียดสูงเปิดพื้นที่พูดคุยระบายความเครียดให้กับเจ้าหน้าที่และการลดภาระงานด้วยการจัดเวรอย่างเหมาะสมปรับระบบเวรไม่ให้ทำงานอย่างต่อเนื่องยาวเกินไปมีการสับเปลี่ยนกำลังจากพื้นที่ใกล้เคียงมาเสริมกันเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ได้พักฟื้นร่างกายจิตใจและดูแลเรื่องของการสื่อสารให้สามารถติดต่อครอบครัวได้อย่างสะดวกระหว่างการปฏิบัติงานเพราะหากว่าเจ้าหน้าที่เข้มแข็งระบบสาธารณสุขด่านหน้าก็เข้มแข็งด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นายแพทย์เอกชัยยังกล่าวเพิ่มว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตเมื่ออยู่ในศูนย์อพยพหรือศูนย์พักพิงเป็นเวลานานจะทำให้มีความเครียดเกิดขึ้นทั้งจากการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาหรือความเป็นห่วงครอบครัวโดยกรมสุขภาพจิตให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองเมื่ออยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วยการพักใจเป็นระยะระยะฝึกหายใจออกลึกๆช้าๆวันละหลายๆครั้ง 5-10 รอบโดยหายใจเข้า 4 วินาทีกลั้นหายใจ 2 วินาทีแล้วหายใจออกรวมรอบละ 12 วินาทีราว 10 รอบก็จะช่วยคลายเครียดให้ทำทุกครั้งที่รู้สึกใจสั่นเครียดมากและรักษากิจวัตรประจำวันตื่นพักกินนอนให้ใกล้เคียงเวลาเดิมก็จะช่วยลดความเครียดทำกิจกรรมเบาๆภายในศูนย์เดินออกกำลังยืดเหยียดกล้ามเนื้ออ่านหนังสือฟังเพลงที่สำคัญดื่มน้ำให้พอเพียงวันละ 6-7 แก้วหรือราว 1.5 ลิตรกินอาหารสุกสะอาดนอนพักให้พอเพียงหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และบุหรี่ทั้งนี้เมื่อเกิดความเครียดอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวให้คุยกับคนใกล้ชิดหรืออาสาสมัครตลอดจนเจ้าหน้าที่และพยายามหลีกเลี่ยงการรับข่าวสารบ่อยมากเกินไปเพราะจะทำให้เกิดความเครียดโดยเฉพาะข่าวลือที่ไม่ใช่ความจริงซึ่งจะกระตุ้นทำให้เกิดความหวาดกลัว